สวัสดีค่ะ Year one สวัสดีกันก่อนแล้ว Your hand put it together. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Year one จำได้ไหมอ่ะครูแพรทวนอีกรอบหนึ่งครอบครัวสีชมพูหรืออักษรกลางของเรามี เก้า ตัวจำได้ไหมคะ อะไรมั่งทำไมกอไก่ใช่ไหมกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่างอ่าเก้าตัว แต่ทีนี้จำได้ไหม I have a story for you ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง It's easy to remember the letter one by one by one โอเคไหมคะมันครูแพรมีเรื่องจำเรื่องของเราได้ไหมนิทานของเราเรื่องของครอบครัวสีชมพูอ่ะมันง่ายกว่าการจำทีหนังเอ่อตัวหนังสือทีละตัวทีละตัวทีละตัวใช่ไหมคะอ่าเรื่องของเราจำได้ไหมอะไรบ้างอ่า our story ไก่เกเกไก่ไก่เจเจจิกอ่าไก่จิกเดเด็กเตตายไก่จิกเด็กตายเดเด็ก ตาย บน ปากโอ่งเห็นไหมคะ ครบเก้าตัวเลย ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากอ๋อไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งเห็นไหมเก้าตัวนะคะ ทีนี้ สระจำได้ไหม อันนี้short one เสียงสั้น อะ อา อี อี อึ อืออ่าเก่งมากครูแพมไม่เชื่อว่าเราเก่งจริงอ่ะ So can you read with me? อันนี้อ่านว่าอะไรคะกออะกะ จออะจะดออะดะตออะตะดออะดะตออะตะ บออาบะ ปออา ปะ ออา อะฮะ That is เสียงสั้นอะเห็นไหมคะ short sound now long กออา กา จออา จา ดออา ดา long sound นะคะอุ๊ย ตออา ตา ดออา ดา ตออา ตา บออา บา ปออา ปา ออา อา เก่งมาก Next one อันนี้สระอะไรคะ อี กออี กิ จออี จิ ดออี ดิ ตออี ติ ดออี ดิ ตออี ติ บออี บิ ปออี ปิอ่า and the last one ออี อีอ่า and the next one สระอะไรคะ Long sound อี กออี กี จออี จี เก่งมาก ดออี ดี ตออี ตี ดออี ดี ตออี ตี อุ้ย บออี บี ปออี ปี ออี อี เก่งมาก อ่ะ and จำได้ไหม อันนี้สระอะไร ครูแพรบอกมีผู้ผู้ on the top so ผู้ผู้ in Thai we call อึฉะนั้นสระอึอ่ะอึเห็นไหม have ผู้ผู้ on the top one we call สระอึเก่งมากอึกออึกึอ่าจออึจึดออึดึตออึตึดออึดึตออึตึบออึบึปออึปึออึอึเก่งมากค่ะ And this one สระอะไรนะร้องไห้ฮือสระสระอือครูแพรบอกว่าสระอือใช่ไหมคะร้องไห้ฮือฮือ crying อือ so you need ออ่าง too. Don't forget ออ่างสระอือ have ออ่าง always นะคะ always have ออ่างเลย ต้องมีออ่างเสมอ เข้าใจไหม ห้ามลืม don't forget it โอเคกออือ กือ จออือ จือ ดออือ ดือ เก่งมาก ตออือ ตือ ดออือ ดือ ตออือ ตือ บออือ บือ ปออือ ปือ ออือ อืออ่าเก่งมากอ่านะคะ ทีนี้วันนี้ ขอยากขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหมอ่าใช่ไหมคะ เราเรียนสระอะไรไปแล้วบ้างนะ สระอะ สระอา สระอี สระอี สระอือ สระอือ Today two more. อ่า this one, all of it is above, right? But this one อยู่ข้างล่างอ่า this one below, like this one. อันนี้ in Thai สระอุ short sound. Can you say อุ อุอ่าอย่างเช่น this one อ่านว่าอะไร กออุ กุกอุกออุกุกอุกุอ่ากุคำนี้อ่านว่าอะไรคะจออุจุอ่าเจอุจุจออุจุอันนี้ดออุดุดอุดุดออุดุอ่าดุตออุตุอ่าตุตอุตุตออุตุอ่าตุดออุดุตออุตุตอุตุอ่าบออุบุบอุบุบออุบุ ปออู ปุ ป อู ปุ ปออู ปุ ออู อู เอ อู อู ออู อูอ่า ทีนี้ อันนี้เสียงสั้นใช่ไหมคะ short sound long sound of อู is อู Can you say Can you say อู อ่า and this one ดูดิ this one อู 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 long sound นะคะ long sound อันนี้ กออู กู กอู กู จออู จู เจอู จู ดออู ดู ดอู ดู ดู ดออู ดู ปออู ปู ปอู ปู เก่งมาก บออู บออู บู บอู บู long sound บู ตออู ตู ตอู ตู ออู อู อ่าเออู อู ดอชดาเสียงเดอ ดออู ดู ตอประตากเสียงเตอ เตออู ตู อ่าอันนี้อะไรนะคะ เสียงอะไรนะ สระอะไรนะคะ อู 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 อูอ่าครูแพรมีงานให้งานของเราวันนี้ สระอุ and สระอู เห็นไหมคะ คัดเหมือนเดิมเลยนะคะ คัดเหมือนเดิมกออุกุ เวลาเราคัดไปแล้วฝึกอ่านออกเสียงด้วยนะคะ เวลาเราเขียนเราเขียนกออุกุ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 ครูแพรให้ทำอย่างนี้เพราะอะไร เพราะเวลาเราสะกดไป เราออกเสียงด้วยเนี่ย เราจะได้เกิดความเคยชินนะคะอ่าทำไปด้วยนะอ่าตออุตุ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  อย่าลืมบรรทัดข้างล่างเราเขียนเองนะคะอ่าทำหมดเลย เวลาเราคัดไปพูดไปด้วยนะ เราจะได้คุ้นเคยกับเสียงหรือว่าตัวสะกดหรือการสะกดคำต่างๆนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ